ครูเพชรบูรณ์พร้อมใจกันจัดงานวันครูประจำปี 2559 เมื่อวันที่ 16 มกราคม 2559 นายบัณฑิตเทวีทิวารักษ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานในพิธีจัดงานวันครูปี 2559 ที่ห้องประชุมประกายทอง มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ โดยมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งในประจำการและนอกประจำการมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก การจัดงานดังกล่าวเริ่มจากการทำบุญตักบาตรเช้าที่บริเวณหน้าห้องประชุมประกายทองตามด้วยการประกอบพิธีสงฆ์และวิธีการจัดงานวันครูและสิ้นสุดลงที่การรับมอบโล่และเกียรติบัตรต่างๆของครูทั้งในส่วนของสายผู้สอนผู้บริหารและบุคลากรทางการศึกษาโดยมีบุคลากรจากหน่วยงานต่างๆมาร่วมงานอาทิเช่นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์โรงเรียนและสำนักงานสังกัดสำนักงานการศึกษาพิเศษสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและสำนักงานกศน.จังหวัดเพชรบูรณ์ สำหรับพิธีวันครูนั้นเริ่มจากพิธีสวดคำฉันระลึกถึงพระคุณครูบูรพาจารย์ทำนองสรพัญญะโดยครูอาวุโสนอกประจำการนายชื่นศักดิ์คำตาอดีตผู้อำนวยการสำนักงานกศน.อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ตามด้วยวิธีกล่าวคำปฏิญาณโดยครูอาวุโสในประจำการดร.สุริชาชาติสุทธิรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต1จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำระลึกถึงพระคุณบูรพาจารย์และสงบนิ่ง1 นาทีโดยนายวุฒิศักดิ์เหล็กคำผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ที่ 57ลำดับต่อมาเป็นการอ่านสารของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต1โดยดร.ธวัชกงเติมและถัดมาเป็นการอ่านสารของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและประธานกรรมการครุสภาโดยรองศาสตราจารย์ดร.เปลืองจันดาอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์จากนั้นเป็นการอ่านสารของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาโดยนายบัณฑิตเทวีทิวารักษ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ทั้งนี้ในโอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ได้พบปะกับข้าราชการครูและผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานและลำดับสุดท้ายเป็นการมอบโล่รางวัลและกิตติบัตรแก่ครูผู้มีผลงานดีเด่นต่างๆตามด้วยการบันทึกภาพเป็นที่ระลึกร่วมกัน
ลำดับต่อไปครับ บริหารสถานศึกษายอดเยี่ยม ชนะเลิศระดับเหรียญทอง
การจัดงานดังกล่าวเสร็จสิ้นในช่วงเวลา
ด้านบริหารจัดการ
11 นาฬิกา
รางวัลยอดครูผู้มีอุดมการณ์ประจำปีพุทธศักราช 2558 นายวุฒิศักดิ์ เหล็กคำ ผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ที่ 57 จังหวัดเพชรบูรณ์ ลำดับถัดไป โล่รางวัลโอเบกอวอร์ดสถานศึกษายอดเยี่ยม ชนะเลิศระดับเหรียญทอง ด้านบริหารจัดการ นางณกมล นกแก้ว ครูโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ที่ 57 จังหวัดเพชรบูรณ์ ลำดับถัดไปครับ โล่รางวัลโอเบกอวอร์ดผู้บริหารสถานศึกษายอดเยี่ยม
นะคะแล้วก็คุณครูทุกๆท่านเลยนะคะที่เราได้มาร่วมกันทำงานวันครูในวันนี้ เป็นวันที่มีความหมายสำคัญยิ่งในชีวิตของการเป็นครูทุกท่านค่ะทำงานวันนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ คุณครูท่านใดที่ยังไม่ได้ลงนามถวายพระพรเรียนเชิญด้านหลังได้เลยนะคะแล้วก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกได้เลยค่ะ ท่านรองศาสตราจารย์ดร.เปรมจันดาอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ให้ความอนุเคราะห์สถานที่ในการจัดงานนะคะกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดเพชรบูรณ์ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ที่ 51 จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะแล้วก็คุณครูทุกท่านเลยนะคะที่เราได้มาร่วมในพิธีสำคัญในวันนี้นะคะ